สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ จะพยายามคุยช้าๆนะคะ เพราะว่ามีคนทักมาเยอะว่าเราเป็นคนที่คุยเร็วมากนะคะ หมายถึงว่าพูดเร็วนั่นเองนะคะ ปกติแล้วตามลักษณะบุคลิกก็คือเป็นคนที่พูดเร็วอยู่แล้วนะคะ ถ้าพูดช้าก็จะสะดุดนั่นเอง ทีนี้คลิปนี้เราจะพยายามพูดให้ช้าลงนะคะ เผื่อใครที่ไม่ถนัดการฟังที่พูดเร็วก็จะได้ ฟังให้เข้าใจฟังให้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็จะมาบอกนะคะ บอกเพื่อนๆ บอกแฟนคลับว่าไม่ว่าเพื่อนๆหรือแฟนคลับดูคลิปของเราหรือดูคลิปของ เมียฝรั่งช่องไหนก็ตามที่เขาได้ ถ่ายทอดลง YouTube นั้น ถ้าเขาได้พูดถึงดราม่าเมียฝรั่งนะคะ ขอหนึ่งคำขอหนึ่งอย่างก็คือถ้าคุณได้ไปฟังคลิปของเขาอย่าได้ไปซ้ำเติมเขียนคอมเมนต์ซ้ำเติมนะคะ เพราะอะไรหน่อยต้องเอามาพูด เพราะว่า ในช่องของเราเรื่องดราม่าเมียฝรั่งทั้งหลายส่วนมากแล้วจะไม่ใช่เรื่องของเราจะเป็นเรื่องของคนอื่น ที่เขาได้มาเล่าให้เราฟังแล้วเขาอนุญาตให้เราเอามาถ่ายทอดต่อเพื่อเป็นอุทาหรณ์มีแฟนคลับมาดูคลิปของเรานะคะ คลิปของน้องชบาทิพย์เสร็จแล้วก็ถามเราว่าทำไมคุณชบาทิพย์มาเล่าให้คุณฟังล่ะเพราะอะไรเขาถึงเล่าให้คุณฟังแล้วทำไมคุณถึงเอามาพูดลง YouTube มีคนเขียนคอมเมนต์มาถามเราอย่างนี้นะคะ เราก็เลยบอกว่า เพราะว่าน้องชบาทิพย์นั้นเขาเป็นแฟนคลับของเรา เป็นแฟนคลับในช่องของเรา แล้วเขาก็เล่าเรื่องของเขาให้เราฟัง แล้วทำไมคุณชบาทิพย์ไม่เล่าเอง การที่เขาเล่าเองเอามาเล่าถ่ายทอดลง YouTube เอามาอัดคลิปต่อหน้ากล้องอย่างนี้เขาก็ไม่ถนัดนั่นเอง และน้องชบาทิพย์นั้นอย่างที่เรารู้ว่าเขาตาบอดนะคะ เขาเป็นผู้พิการทางสายตานั่นเอง เขาก็อาจจะไม่อยากเปิดเผยตัวตนของเขานั่นเอง เขามาดูคลิปของเรา มาฟังคลิปของเราเสร็จแล้วเขาก็เอาเรื่องของเขามาเล่าให้เราฟัง เพราะเขาอยากระบายเรื่องของเขานั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เขาก็อนุญาตให้เราเอามาพูดได้ แต่เราจะใช้ชื่อสมมุตินั่นเองนะคะ จะไม่ใช้ชื่อจริง แล้วบางคนบอกว่าทำไมเจ้าของเรื่องเขาไม่ทำ YouTube เอง ก็เพราะว่าเขาไม่ได้อยากทำ YouTube นะคะเพื่อนๆ ทำ YouTube ไม่ได้ง่าย ไม่ว่าใครก็ได้ จริงๆแล้วใครๆก็ทำ YouTube ได้ แต่ว่าเทคนิคในการทำ เทคนิคในการเรียนรู้นั้น แต่ละคนนั้นสามารถทำได้ แต่ใครจะทำแล้วประสบความสำเร็จล่ะ แล้ว YouTube คุณก็จะต้องต่อเนื่องนะคะ เล่าชีวิตของคุณต่อเนื่อง ทีนี้เขาก็ไม่ได้อยากต้องการอย่างนั้น และอีกอย่างก็คือเขายุ่งเขามีเวลา ทีนี้มาถึงคลิปของคำแพงบ้าง ก็มีคนมาเขียนนะคะ ที่คำแพงต่อสู้ชีวิต เสร็จแล้วก็มาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเมียฝรั่งที่ได้เป็นผู้หญิงไทยที่ได้เป็นเมียฝรั่งนั้นส่วนมากก็ไม่มีการศึกษาไร้การศึกษาแล้วก็พากันไปตายเอาดาบหน้า เสร็จแล้วก็อะไรอีก ยอมทนลำบากพากันไปตายเอาดาบหน้าไม่มีอะไรแล้วในเมืองไทย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ อาจจะมีบางส่วนเป็นอย่างนั้น แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนเป็นอย่างนั้น อย่างเรื่องของคำแพงนี่คำแพงเป็นผู้หญิงที่เรียนเก่งนะคะ เรียนเก่งถึงลูกเลยลูกเขาก็เรียนเก่งคำแพงมีทั้งใบขับขี่ของประเทศเยอรมนีคำแพงมีทั้งสัญชาติเยอรมันคำแพงทำทั้ง ทำงานสายอาชีพนะคะ เรียนสายอาชีพในประเทศเยอรมนี3 ปี เพราะฉะนั้นเขาต้องเก่งแน่นอน เขาเก่งกว่าเราด้วยซ้ำไป แล้วบางทีเขาเก่งกว่าคนที่คุณเขียนคอมเมนต์มาว่าเขาด้วย เพราะฉะนั้นขอฝากหนึ่งอย่างนะคะว่า ถ้าคุณดูคลิปของเมียฝรั่งที่เป็นดราม่าต่างๆ ส่วนมากแล้วเรื่องเหล่านั้นที่เป็นดราม่านั้นมันเป็นเรื่องในอดีตของเขา เราต้องขอบคุณเขาที่เขาเอาเรื่อง ที่เขาอุตส่าห์เอาเรื่องในอดีตของเขาเรื่องที่ผ่านมาแล้วมาเล่าให้เราฟัง แล้วอนุญาตให้เราซึ่งเป็นเจ้าของช่องนั้นมาถ่ายทอดต่อให้คุณได้รับชม ให้คุณได้รับฟัง มาเป็นวิทยาทาน มาเป็นอุทาหรณ์คุณจะได้รู้ว่าถ้าคุณเจอแบบนี้เหมือนเขา ในขณะนั้นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว หรือเมื่อ 10 ปีที่แล้ว คุณเจอปัญหาแบบเขา คุณจะแก้ปัญหาอย่างไรดี หรือถ้าเกิดว่าในชีวิตของคุณนั้นไม่เคยเจอปัญหาเลย คุณเป็นเมียฝรั่งที่ประสบความสำเร็จที่ชีวิต happy ชีวิตมีความสุขดีนั้นก็ดีแล้วที่คุณไม่เจออย่างเขา แต่คุณลองมาดูเหรียญอีกด้านหนึ่งที่เขาเจอแล้วเขาแก้ปัญหายังไงกัน ส่วนมากแล้วดราม่าเมียฝรั่งในช่องของเรานั้นจะเป็นเรื่องในอดีตของพวกเขาเหล่านั้น และพวกเขาก็ move on แล้วเขาทำใจได้แล้ว ณ ปัจจุบันนี้พวกเขาเหล่านั้นอยู่ดีกินดีมีตังใช้และก็มีความสุขในชีวิตในต่างแดนนั่นเอง เพราะฉะนั้นน้องๆหรือพี่ๆคนไหนที่กำลังเดินทางสายฝอกำลังมองหาชายชาวต่างชาติอยู่ เมื่อคุณมาดูดราม่าเมียฝรั่งแล้ว คุณจะได้รู้ คุณจะได้พิจารณาผู้ชายที่คุณกำลังคบ ผู้ชายที่คุณกำลังมองหานั้น คุณจะได้พิจารณาและวิเคราะห์ให้ดีขึ้นนั่นเอง ก็คือเอาบทเรียนในอดีตของคนอื่น มาเป็นวิทยาทาน มาเป็นวิชาความรู้ให้คุณได้ปรับใช้ในชีวิตของคุณนั่นเอง อย่างเรื่องของพี่มะปรางเรื่องล่าสุดของเมียฝรั่งนะคะ มีคนบอกว่าเอ้าทำไมพี่มะปรางเขาเอาแค่เครื่องซักผ้าอย่างเดียว เห็นไหมถ้าเราพยายามพูดช้าแล้วก็มันจะไม่ต่อเนื่องทำไมเขาเอาแค่เครื่องซักผ้าอย่างเดียว เพราะตอนนั้นพี่มะปรางคิดแต่ว่าต้องการอิสระนั่นเองอย่างอื่นไม่เอาแล้ว แล้วเพื่อนๆอย่าลืมว่าเรื่องของพี่มะปรางนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนั้นพี่มะปรางเขาอายุแค่ 20 ต้นๆ เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ 20 ต้นๆ ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน ได้มาแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แล้วชีวิตคู่นั้นไม่ประสบความสำเร็จต้องจบลงด้วยการหย่าร้าง ในเมื่อเขาไม่มีวิทยาตอนนั้นยังไม่มี YouTube ไม่มี Google ที่คุณจะเสิร์ช ที่คุณจะ search หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องขอบคุณคนที่เขามาแชร์ให้เราฟังนั่นเองนะคะ อย่าได้ซ้ำเติมเขา เรื่องของพี่มะปรางนี่นะคะ พี่มะปรางไม่กล้ามาดูคอมเมนต์แล้วก็ไม่กล้ามาอ่านคอมเมนต์เลยกลัวคนเขาซ้ำเติมนั่นเอง แต่เราได้บอกพี่มะปรางแล้วว่าทุกคนนั้นให้กำลังใจพี่และทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องในอดีตของพี่ คลิปล่าสุดของพี่มะปรางที่ณปัจจุบันนี้พี่มะปรางก็มีความสุขดี แล้วก็ยืนด้วยขาของตัวเองได้นั่นเองนะคะ อย่างที่เพื่อนๆได้รับชมไปแล้ว แล้วคลิปต่อไปนี้นะคะ จะเป็นคลิปดราม่าเมียฝรั่งเหมือนกัน กว่าจะได้มาเป็นเมียฝรั่งกว่าจะได้มาอยู่เมืองนอก เป็นเรื่องของพี่ส้มนั่นเองนะคะ ชีวิตของพี่ส้มเป็นอย่างไร เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ